เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะ วันนี้ก็ที่ผ่านมาแม่ทำงานหนัก แล้วก็แบบส่งเสียเราจนกว่าจะเรียนจบ ร่างกายแม่ก็เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> ผิวเริ่มหย่อนคล้อย วันนี้ก็พามาคลินิกเสริมความงาม Rejavoo หนูจำได้ตอนที่ยังเป็นเด็กแม่พาไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแม่ก็จะหยิบครีมซื้อครีมแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ซื้อแม่เลือกที่จะซื้อนมให้หนูแทน วันนี้ก็มาตอบแทนพระคุณแม่ค่ะ พาแม่มาฉีดหน้าโปร2แถม1หนูให้แม่ฉีด2ขวดเลยแล้วหนูจะฉีดตัวแถมเอง
ได้เลยค่ะก็ของคุณแม่นะคะก็อาจจะมีปัญหาที่มีแก้มห้อยเนาะใบหน้าตกลงก็อาจจะเป็นส่วนของขมับที่ตอบลงแล้วก็เอ็นหน้าแก้มทรุดตัวลงอย่างเงี้ย
คลินิกผมจะบอกเลยครับว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนพิเศษเป็นเดือนวันแม่ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนครับOlidia นะครับ1ขวด1กล่อง10ซีซีนะครับอยู่ที่ 25000 ใช่ไหมครับซื้อ2กล่องนะครับแถมฟรีอีก1กล่องทันทีเลยได้ไปเลยครับหมดนี่3กล่องในราคาถ้วนเลยครับพาเพื่อนมาหารได้ครับพาคุณแม่มาหารก็ได้ครับจะเหมาคนเดียวแล้วเก็บไว้ใช้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับรีบจัดก่อนจะหมดเดือนสิงหาคมนี้ครับ